ว้าวกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มิกกี้เสร็จแล้วสวยนะครับ พามาดูกันใกล้ๆสำหรับรถที่ทำการเคลือบแก้วเสร็จแล้วอีกหนึ่งคัน BMW Series ห้าสามศูนย์ อี นะฮะ หรือว่าจะให้ซูมออกไปดูไกลๆก็ทำได้นะครับ อันนี้เมื่อกี้เป็นหน้าหน้าผมนะครับ จะตกใจนะครับ อ่าพามาดูไกลๆนะนี่ครับสำหรับคันนี้นะครับ BMW Series ห้าสามศูนย์ อี เคลือบแก้วสเต็ป Mega Ceramic Pro นะฮะ ใช้เวลาในการทำงานประมาณ สอง วันนะครับ รวมถึงการติดฟิล์มอ่ากันรอยหน้าจอ แล้วก็ฟิล์มกันรอยตรงบันไดประตูจับด้วย เรียบร้อยสวยงามเสร็จสิ้นนะครับ ตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยมีการชาร์จให้ด้วย เพราะว่าลูกค้าวานให้ชาร์จ แต่ว่ารุ่นนี้ถ้าจะให้ดีต้องชาร์จแต่เมื่อคืนนะครับ ใช้เวลาในการชาร์จประมาณ สิบสอง ชั่วโมง ถึงจะเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้เพิ่งชาร์จไปก็ขึ้นนิดเดียวเองนะฮะสำหรับใครนะฮะที่สนใจในการเคลือบแก้วไม่ว่าจะเป็น เคลือบแก้วตีเปลี่ยนฟิล์มใสกันรอยนะครับ ทางเรา RPM Auto Detailing มีบริการทั้ง สอง อย่างเลย รวมถึงเปลี่ยนสีด้วยการ wrap ด้วยนะค่ะเรามีบริการทั้งหมดเลยนะครับ ใครที่อยู่ใกล้บ้านนะครับ มีผลประโยชน์มากๆเลยกับการดูแลรักษาแบบต่อเนื่อง หรือว่าเรียกว่าการ maintenance นั่นเอง การเคลือบแก้วหรือติดฟิล์มใสกันรอยนะฮะ การ maintenance การดูรักษาต่อเนื่องเนี่ยจะทำให้ผลงานและประโยชน์สูงสุดครับตัวท่านเจ้าของรถและตัวรถด้วยนะครับ ใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ติดต่อสอบถามจองคิวก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาติดตั้ง ตอนที่จะมาติดตั้งภายในยิ่งฟิล์มใสกันรอยภายในเนี่ยต้องสั่งนะครับ ก็ใช้เวลาในการสั่งประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมิกกี้เสียรถสวยได้ วันนี้มิกกี้เสียรถสวยสวัสดีครับ